เกิดเป็นแฟชั่นก็แบบเปรียบเสมือนแบบรองเท้าจอแดนหรือชวนตำรวจใช้แล้วล่าสุดหล่นไม่แตกหรือเจอสว่างมาก สว่างมาก สว่างมากๆ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Milwaukee by Sangchai นะคะแล้วก็อยู่กับมิวค่ะ วันนี้จะเป็นการรีวิวนะคะแบบสั้นๆ กระชับได้ใจความนะคะ รีบไปค่ะ รีบไปเลยค่ะ รีบไปรีวิวกันค่ะ แต่ก่อนอื่นรีบไปรีวิวนะคะมิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ก่อนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนค่ะ เครื่องมือ Milwaukee ที่มิวจะมารีวิวนะคะไม่ใช่เครื่องมือสิเขาจะเป็นหน่วย support นะคะเหมือนแบบถ้าเกิดเป็นแฟชั่นก็แบบเปรียบเสมือนแบบรองเท้าจอแดน หรือแบบเสื้อกั๊กเท่ๆนะคะ นั่นก็คือโหมด Lighting ค่ะ คือไฟตะเกียง M สิบแปด ตัวนี้นะคะ รหัสเขาคือ M สิบแปด แอล แอล นะคะ ตัวนี้บอกเลยได้บอกเลยได้ว่าบอกได้เลยว่านะคะเป็นไฟตะเกียงที่มีคุณสมบัติที่แข็งแรง ทนทาน ใช้งานง่าย และเหมาะกับทุกสถานที่เลยนะคะ ตรงหน้าเขาที่เห็นว่าใสๆเนี่ยเขาทำจากเรียกได้ว่าเป็นวัสดุเกรดดีนะคะ ที่เรียกได้ว่าหล่นไม่แตกหรือเจอของแข็งมากระแทกนะคะ ก็ไม่แตก แต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณตั้งใจโยนมันเลย อันนี้มันมันคงจะแตกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุที่เราทำหล่นเนี่ย ตัวนี้เขาจะ protect ตัวเองจากวัสดุสุดพรีเมียมที่เขาทำได้ในระดับหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เขาเป็นไฟตะเกียงของมิวขออนุญาตเปิดนะคะ การทำงานเขานะคะ หรือว่าระดับไฟเขาจะมีทั้งหมด สี่ ระดับค่ะ คือสว่าง สว่างปานกลาง ประหยัดไฟ แล้วก็โหมดกระพริบค่ะ สามารถปรับระดับได้ สามร้อยหกสิบ องศา นี่เลย ตัวนี้สามารถชาร์จสาย ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้น ลักษณะภายนอกของเขาแข็งแรงแล้ว มิวจะบอกว่าระยะเวลาในการ run time ของเขา หรือว่าระยะเวลาในการใช้งานของเขานะคะ นานสุดถึง สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดใช้กับแบต สี่ แอมป์นะ ก็คือสูงสุด สิบแปด ชั่วโมงเลย ก็คือน่าจะเป็นโหมดประหยัดไฟนี่แหละอย่างที่มิวบอกไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเจ้าตัวนี้ดีกว่าว่ามันเล่นยังไงนะคะ มาค่ะ เราลองมาเล่นเจ้า Lighting ตัวนี้ก็คือ M สิบแปด แอล แอล นะคะ ไฟตะเกียงขนาด M สิบแปด นั่นเองนะคะ ตัวนี้มี ไอ พี ยี่สิบสี่ นะคะ ความสว่างสูงสุดคือ เจ็ดร้อย ลูเมน โอเค ตรงนั้นก็คือสำคัญแหละ แต่ว่าส่วนที่สำคัญกว่าเดี๋ยวพามาดูว่ามันใช้งานยังไงนะคะ หลายๆคนอยากเห็นนะคะ อันนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ต้องให้โอกาสกัน เขาบอกว่าเขามีความสว่างถึง สี่ ระดับนะคะ ก็คือสว่างมาก สว่างปานกลาง ประหยัดไฟ แล้วก็กระพริบ อันนี้น่าจะเป็นสว่างมาก แล้วเขาก็สามารถปรับได้นะ นี่ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือแผงไฟจากที่เป็นระนาบแบบนี้ เขาก็จะหมุนตัวเองอย่างนี้ ให้เป็น สามร้อยหกสิบ องศา นี่ ช่องชาร์จสาย ยู เอส บี เขาเนี่ยค่ะ ก็มีด้านหลัง นี่เลย นี่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้น อันนี้เป็นสว่างมากเนาะก็คือกดตรงปุ่มนี้ปกติเลยค่ะ ปุ่มข้างหน้ามันก็จะมีเหมือนเป็นปุ่ม control อยู่นะคะ สว่างปานกลางอ่ะและอันนี้ก็น่าจะเป็นโหมดประหยัดไฟที่เขาบอกว่าเขาสามารถทำงานได้ถึง สิบแปด ชั่วโมง ถ้าเกิดใช้กับแบต สี่ แอมป์อาวเนาะแล้วก็โหมดกระพริบ อันนี้มิวไปอ่านมาเจอว่ากดค้าง อ๋อ นี่กดค้างก็คือกดตรงปุ่มนี้ค้างแค่ สอง วินาทีก็เป็นโหมดกระพริบ อันนี้คุณตำรวจจราจรนะคะ ที่ชอบตั้งด่านทุกครั้งเวลาที่ดิฉันกลับบ้านนะคะ คุณควรที่จะใช้นะ <laughs> ชวนตำรวจใช้แล้วล่าสุดนะคะ หรือว่าจะเป็นไซต์งานนะคะ ที่แบบเวลา ก่อสร้างถนนอะไรแบบนี้มิวว่าโหมดนี้ก็จำเป็น เพราะว่ามันจะได้ alarm ตลอดเวลาเนาะว่ายังมีคนอยู่ ยังมีเครื่องจักรนะคะ ยังมีการเข้าออกของรถบรรทุกปงบรรทุกปูนนี่ก็โอ้อันนี้ได้นะ อันนี้ก็เป็นโหมดการใช้งานนะคะของเจ้าไฟตะเกียง M สิบแปด แอล แอล ตัวนี้เบื้องต้นค่ะ ก็อันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะของเรียกได้ว่าเป็นสินค้าชิ้นแรกเลยในหมวด Lighting ที่มิวเอามารีวิว ใครชอบนะคะ เรายังมีตัว เอ็ม สิบสอง อีกด้วยนะคะ ปากกาไฟฉายที่คาดหัวไฟหกเหลี่ยมโอ้มีเยอะมากนะคะ เข้าไปดูที่เพจ Facebook เราก่อนได้นะคะแล้วอยากให้มิวรีวิวตัวไหนนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวมิวนะคะจะเอาโหมด Lighting เนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นได้ดูอีกเยอะๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Milwaukee by Sangchai ด้วยค่ะ แล้วก็คลิปนี้มิวไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
Mjöl från livets grottekvarn.